เดี๋ยวไปซื้อบัตรเข้าสวนสัตว์กัน สวัสดีครับผู้ใหญ่2คนครับ
ผู้ใหญ่สอง
นี่
วันนี้มาแบบมีที่จอดรถ วันนั้นมาจอดนู่น
มาจาก
หรือว่าซื้อกาแฟไหม หรือว่าเดี๋ยวค่อยออกมา
เดี๋ยวค่อยมาอะไร มาเป็นคนแรก สุดยอด
เรามาเป็นคนแรก ตึง
คนแรกปะ
นี่
สุดยอดว่ะ
นี่ ก็คือเราอยู่ตรงนี้เบอร์หนึ่งแล้วเราก็จะไปตื้อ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 ทั้งหมด ไป
จะไปไหนกันก่อนนะเราไปเบอร์
เดี๋ยวเราจะไปเบอร์ยีราฟก่อน
ไหนนี่หรอ
ใช่เราจะวนซ้ายเหมือนเดิมหรือเราจะวนขวา วนซ้ายวนซ้ายเหมือนเดิมปะ
คนซ้ายก็ได้ ไปยีราฟก่อน
ไปดู
ไปยีราฟทางนี้
เราไปดูยีราฟกันก่อน
ระวังโอ้
โอ้ยปวดเข่า ขาสั่น นี่เขาทำอะไรอยู่ไม่มี6ตัวนะตัวนี้ตัวใหญ่
เฮ้ยตัวนี้ตัวใหญ่เลยอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ ฮัลโหล เขาหันมามอง อุ้ยแต่ตาเขากลมมาก
ตาใสเลยอ่ะ ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่นะตัวนี้ตัวใหญ่มาก ตัวนี้เป็นตัวผู้ ตัวผู้
นี่เขามีแครอท
เอาอันนี้ อันนี้ยาว
อันนี้อันเกียนนะ
หนึ่งอัน
หนึ่งอัน 50 บาท
หมายถึงว่า ใช่ เดี๋ยวรอให้พี่เขาทอนเงิน
หนึ่งอัน50 บาท
ให้คนที่ตัวใหญ่เมื่อกี้ไปไหน ขอจับหน่อยได้ไหม ขอจับหน่อยได้ไหม เล่า ไปให้ตัวนู้นบ้าง ดูแลบลิ้นดูแลบลิ้น ดูแลบลิ้น คือคุณพี่ตัวใหญ่ปะ
เรือเสาแล้วอ้าว
เลียเสาเลยเหรอ เขาไม่เอาบีเขาไม่เอาบี เขาเลียเสาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวลองไปยืนใกล้ๆดิ
ไปเลยอ่ะ ไปเลยอ่ะ บีเขาจะทำเราไหม
ไม่ทำ
ตัวนั้นเขาตัวใหญ่นะตัวเนี้ยคุณพี่ตัวใหญ่ มีคนที่ตัวใหญ่เขาอันนึง นี่คุณพี่ตัวใหญ่อุ้ย คุณพี่ตัวใหญ่ คุณพี่ตัวใหญ่ เขาไม่ชอบให้จับ นี่ ไม่ชอบให้จับ เขาถอนหายใจใส่แฮมมาบีหมดยัง หมดแล้ว
อ่ะมาแล้วเหรอ
บายบาย หมดแล้วบายบาย แล้ว
กระโดดเก่งจังเฮ้ยเอา
เฮ้ยยืนสองขาเลยอ่ะ เดินไปไหน แม่ดูตรงนั้นอ่ะเนี่ยดีดีดี คันหัวหรือเปล่า เขาจะพยายามจะขวิดแฮม รองเท้าต้องมีกลิ่นอะไรแน่
กินแมวเหรอ
ๆได้กลิ่นแมวเหรอ เขาน่ารักมากเลยอ่ะดูสิ ดูตัวนี้ น้อง แม่ตัวนี้ก็เดินมาแล้ว น่ารัก ขนนิ่มมาก ไอ้ขนนิ่มจังนี่ยากไหม ว้าวว้าวมาแล้วมาแล้ว แต่เอ้ย ดันตูดเพื่อนเลยอ่ะ
ตอนนี้
น้องยกขาขึ้นมาเลย
น้อง
บีน้องยกขาขึ้นมา ดูดิ
ไปเดี๋ยวไปกรงอื่นกัน
นี่ก็ meerkat meerkat มาแล้ว meerkat ไปแล้ว
โอ้ยยืนเต็มเลยอะ
วันนั้นเขาหลับกันนะบี เป็นในแบบ
โคตรหล่อ นี่ไง เนี่ยมันก็จะเป็นกรงย่อยๆๆไปเยอะเลยนะ
ใช่เดี๋ยวพาไปดูหมา อ๋ออีหน้าม้าด้วยนะมีหน้าม้านะ
นี่ นี่หน้าม้าเหมือนกันนี่ก็หล่อเหมือนกันนะหล่อเหมือนกันเลย โอ้โห โคตรหล่อ
ม้าชอบให้ตบคอ ฮัลโหลเหมือนแต่ว่าเหมือนเขาแก่แล้วเนาะ ใช่ไหมหรือเปล่า
เขาแก่เหรอ
ไม่รู้ดูไม่ออกแต่หนูว่าเขาต้องเหนื่อยมากอ่ะเขาจนหลับแล้วอ่ะ
เออ ให้น้องพักผ่อนก่อน
อ่ะอย่าไปกวนเขา
เดี๋ยวเราไป
ซึ่งเรากวนเขามาสักพักแล้วเราอย่าไปกวนเขาเลย นู่นเห็นอูฐไหม เขา ขุดหลุมนอน ขุดหลุมนอน ดีอะน่ารัก ไป
อ๋ออันนี้ช้างแบบเขานั่งได้ด้วยนะ
ใช่นั่งชมตามรอยบาท บีว่าเขาจะกินกล้วยไหมซื้อให้พี่ช้างไหม
ได้
ไป ให้พี่ช้าง แทนคุณพี่กินหญ้าเข้าไปก่อน ไม่นี่โอเค
นี่ โอ้เขากินแบบ ใส่ตรงนั้นเหรอ เนี่ยใส่ตรงนี้ อุ้ย
อยากให้ตัวนั้นด้วยอ่ะ
พี่ต้องเอาใส่ให้ช้างนะนี่ทำยังไงทำไง วิธีการให้อาหารช้าง
ก็ให้อย่างเงี้ยเห็นไหมเขาเอาจมูกออกมาแล้ว เอ้ยเขาถอนหายใจเพราะไม่ให้เขาสักที
ว้าว
ให้ตัวนู้นด้วยได้ไหมอ่ะ
ถึงไหม
คุณพี่เขาตัวใหญ่นะจริงๆแล้ว <laughs> ขอมือ
<laughs> คือจริงๆเขารู้ว่าไม่มีกล้วยใช่ไหม
เขารู้ว่าไม่มีกล้วยเขาก็ไม่เอามา มาแล้วตอนนั้นมาแล้ว คุณพี่ลูกสุดท้าย บิวบิว บิวเขาบิวเขาเอางวงขึ้นมาข้างบน เอามือ
อู
จมูกเขาเปีย้ก
เป็นไง
จมูกเขาเป็นอย่างนี้เห็นไหม
อื
<laughs>
ม จมูกเปียก
นู่น
วันนี้ก็มาเหมือนกัน
คนนี้ก็มาเหมือนกัน เขาน่ารักเนาะ
น่ารัก
น่ารักจัง หมดแล้วอ่ะ
นี่คือลิงกระรอก นี่ไงเขาหน้าตาอย่างนี้นะ
น้องน่ารักจังเลย ไปเลย
เขาคือแกะแต่ว่าไม่ใช่แกะ ไม่ใช่แกะแค่แล้วรอบนี้
ไม่อันนั้นมันแผลแคะ
เออเออใช่ว่ะ
อ๋อน้องจะหลับเหรอคะ น้องหลับเหรอคะ น้องร้อนไหมคะ น้องร้อนไหมคะ โอ้หลับแล้วอ่ะ โอ้ น้องหลับแล้วเหรอคะ ให้นมเขาก็ได้ แต่ว่าบีต้องซื้อแบบเงียบๆนะ เพราะว่าตัวอื่นเขาจะมา เขาต้องให้อันไหน อ๋อเพราะเขาดึง ตาแป๋วเลยนะ
อุ้ยเขาลุกกันหมดแล้วเขาลุกกันแล้ว
<laughs> เขารู้ แต่หมามะพร้าวจะขาแบบ ต่อไปจะเป็น จระเข้นะ ทางขึ้นจระเข้เนี่ย จระเข้น้ำจืดกับน้ำเค็มเนี่ยเป็นอย่างนี้ เขาจะแบ่งฝั่งกัน มันร้อนแล้วมันก็ลงไปนอนแช่ นี่ นั่นคือตัวใหญ่มาก น้ำก็เป็นสีเขียว ดี นี่นะคะ
ถ้าตัวไหนเขาหิวเขาจะขึ้นมา
อร่อยไหม เดี๋ยวทำฟันดูทำฟัน
เขาเป็นแผลวันนั้นเรามาหาเขาเขาก็เป็นแผล
คนนี้เหรอคนเดิมเหรอ
นี่เลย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 
มาแล้วจะหลับอีกแล้ว
No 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 no.
เครื่องยนต์ทำงานแล้ว เขียวแล้ว
เขากินเข้าไปยังไม่เคี้ยวเลยนะเมื่อกี้
อ๋อ
แล้วหลับ
หลับก่อน
หนูหลับเหรอคะ หนูหลับแล้วหนูค่อยมาเคี้ยวเหรอ ถ้าเกาตรงเนี้ยจะหลับ ถ้าเกาเนี่ยนะ
เขาชอบให้เก่ามั้ง
หลับคะไม่หลับเหรอ ตัวใหญ่มาก
เขาหิวอ่ะ
คราวที่แล้วก็ให้น้องคนนี้
มาแล้ว มาแล้ว
ใหญ่มาก คราวที่แล้วก็ให้น้องคนนี้นะ
ขอบคุณมากครับ อันนี้เข้ามาในโดมดกแล้ว
หลับหมดเลย เห็นไหม
เขาหลับเหรอ
เห็นไหมหลับตา แล้วเราถ่ายแบบเรามองไม่เห็นแล้วแฮมก็หัวเถิก
Call me Young Legend, 24/7 flexing. I'm never resting, call me Ramses, I be dressing. Careers I be wrecking, you should not be testing. Me, I'm not affecting, meeting me as a blessing. Second, that's the best you getting. Make a lot of noise, but I'm not sweating. I've hella goals, that's what I be setting. 1v1.